อ่ะบาสคะเป็นอีกหนึ่งสาวที่
ครับผม
อ่ะเราชื่นชอบอะไรยังไงคะ
ก็ชื่นชอบความน่ารักของน้องดิโมอยู่แล้วนะครับผมแล้ววันนี้ได้มางานเฉลิมฉลองนะครับ ความสัมพันธ์ของไทยจีนนะแล้วก็มีความพิเศษตรงที่ว่ามีความเป็นไทยในดิโมแล้วนี่
เป็นไงคะเมื่อกี้เดินดูแต่ละจุดเพราะว่ามันมีหลาย figure ที่ออกมาใหม่เต็มเลย
โหน่ารักทุกทุกอันเลยครับที่ออกมาใหม่คอลเลกชันนี้น่ารักมากๆ
ส่วนตัวเราชอบคอลเลคชันไหนบ้าง
โหถ้าดิโมอะฮะชอบทุกคอลเลกชันเลยครับเพราะว่าจริงๆก็ตามสะสมเหมือนกัน
วันนี้มันมีตัวใหม่ที่ออกมาด้วย Limited Thailand
ครับผม
เป็นไงบ้างคะน้อง
ก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆแล้วก็ดีใจที่มีความเป็นไทยไปอยู่ในน้องดิโมแล้วนะครับผมมีหมวกช้างด้วย
อ่ะงั้นใกล้ใกล้ใกล้จะเปิดให้เข้ามาชมแล้วอ่ะอยากให้เชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมามารับน้องดิโมไปอยู่ด้วยนะครับผมก็เป็นอ่าอนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับเป็น limited edition นะครับ
อ่ะเพิ่งกลับจากจีน
ครับ
มาเป็นงาน fansign มาเป็นไงบ้างคะ
ก็ไป fansign มาช่วงนี้ก็เดินทางทุกเดือนนะครับผม
ล่าสุดเป็นไงบ้างของไทย
ล่าสุดก็แฟนๆก็น่ารักเหมือนเดิมครับผมอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่เจอก็ยัง support แล้วก็น่ารักกัน
แฟนๆเซอร์ไพรส์อะไรเรายังไงบ้าง
จริงๆก็มีกิจกรรมแล้วก็เกมอะไรใหม่ๆให้เขาได้เซอร์ไพรส์อยู่เสมอ
แต่เราเราไปแต่ละที่อย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนกิจกรรมเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็แล้วแต่ที่ครับว่ากิจกรรมแต่ละที่จะเป็นยังไงครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นเล่นเกม
อ่าเราคิดเองหมดเลยไหมแต่ละ
ก็มีกับทีมงานครับทีมงาน
แฟนคลับบาสเพิ่มขึ้นมากขนาดไหน
ก็ผมรู้สึกว่าก็เรื่อยๆเรื่อยๆครับก็ยังน่ารักเหมือนเดิมอุ่นเหมือนเดิมครับ
ต่อไปจะมีไปที่ไหนบ้าง
อ่าต่อไปก็จะไปจีนเหมือนเดิม
อ่าไปจีนไปทำอะไรคะ
ไปจีนครั้งนี้ก็ไป fansign ครับ
เตรียมอะไรยังไงบ้างคะครั้งนี้
ก็เตรียมความน่ารักความสดใสไปให้กับแฟนๆแล้วก็แบกความคิดถึงครับผมไปหา
แฟนๆเขาอยากแบบเขา request ไหมเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเราเห็นคอมเมนต์หรืออะไรในไอจีในอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยมี request อะไรเลยเพราะว่าแค่เขาได้เจอเราเขาก็ดีใจแล้วเพราะเราด้วยระยะทางก็ห่างกันแล้วไงได้เจอครั้งหนึ่งก็ก็ happy
แล้วผลงานเราล่ะคะตอนนี้มีอะไร
ตอนนี้ก็ก็มีผลงานก็คือเดี๋ยวจะถ่ายเรื่องต่อไปแล้วแล้วก็เพลงครับผมเพลงต่อไปก็ใกล้แล้วครับ
ตอนนี้เพลงเป็นยังไงบ้างคะเพลงแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้กำลังอยู่ในอ่า process กำลังประชุมกันอยู่ว่าจะเอาเพลงไหนออกมาเป็นเพลงที่สองครับ
ทำไว้กี่เพลงไว้
โอ้จริงๆทำมาเยอะเลยครับแต่ว่าเราต้องเลือก อ่า timing เหมาะสมกับเพลงด้วย
มันตอนนี้มันเยอะขนาดไหนแล้วเพราะเห็นเหมือนบาสบอกว่าว่างก็ทำทำเรื่อยๆเลย
ใช่ครับก็ว่างก็ทำแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็ต้องมาแบ่งเวลาให้กับเพลงด้วยครับ
แต่ก็อยากปล่อยในปีนี้
ใช่ครับแน่นอนครับปล่อยปีนี้แน่นอน
ปีนี้คิดว่าจะปล่อยกี่เพลงบาสสำหรับบาสเอง
ถ้าเป็นไปได้อยากอีกสักสองเพลง ครับผมถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับ
แล้วเป็นแนวไหน แล้วเป็นแนวไหนอะไรยังไงอะบาส
จริงๆแล้วก็แนว ดิ ซิตี้ เลยครับก็อยากให้ติดติดตามวง ดิ ซิตี้
ล่าสุดเข้าวงการพระเครื่องหรือยังไงแฟนถาม
ก็มีความสนใจครับมีความสนใจพระเครื่องครับก็ เสริม สิริมงคล <laughs> แล้วก็มีแล้วก็สบายใจครับ
ไปดูดวงหรือไปปรึกษาอะไรใครอีกไหม
เปล่าครับไม่ได้ไปดูดวงอันนี้ชื่นชอบส่วนตัวครับอยากอยากที่จะสะสมพระเครื่อง
แฟนๆเห็นแล้วว่ายังไงบ้างเพราะเห็นกรอบตรงกรอบพระอะไร
ตกใจ ตกใจว่าแบบเฮ้ย
เอาเป็นเซียนเลยเหรอ
เอาจริงเหรอจะมาเป็นเซียนเด็กอ้วนแล้วมั้ง
แล้วเป็นเซียนจริงไหม
ยังยังไม่เซียนครับตอนนี้ดูดูดูเป็นเฉพาะวัดที่ตัวเองศึกษา
แล้วตอนนี้ศึกษาอยู่
ศึกษาแค่วัดเดียว
หลายคนบอกว่าเอ้ยงานเราก็ยุ่งนะเรายังมาศึกษา
ก็ระหว่างบินอะไรเงี้ยครับเราก็เอาหนังสือพระมานั่งอ่านแต่งหน้าก็เอาหนังสือพระมานั่งอ่าน
หลายคนลองสงสัยเลยว่าเราไปสนใจได้ยังไงเอาหนังสือพระมานั่งดู
จริงๆแล้วผมชื่นชอบอ่าของที่มีอายุ อยู่แล้วแล้วพอพอเข้ามาสะสมพระเครื่องก็น่าจะเป็นของที่มีอายุที่สุดใน ที่ผมเคยสะสมมาครับ
มีเยอะไหมบาสที่เราที่เราศึกษาอยู่ตอนเนี้ย
ก็หมายถึง
พระ
หมายถึงที่มีอยู่หรือว่า
ใช่ใช่ที่มีอยู่
ที่มีอยู่ก็มีพอสมควรอยู่ครับ
แล้วยังอยากศึกษาวัดอื่นอีกไหมหรือเอาแค่วัดเดียวก่อนตอนนี้
เอาเอาวัดนี้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าจริงๆแล้วรายละเอียดหรือข้อมูลการดูหลายๆอย่างรายละเอียดมันเยอะมากครับเราก็ค่อยๆศึกษาไปทีละวัด
ถ้าสงสัยใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็มาถามเราได้เหรอว่าวัดนี้เอ้ยมันเป็นยังไง
ถ้าถ้าวันนี้ก็ พอจะคุยกันได้อยู่ <laughs> ยังยังไม่บอกได้ไหมครับ
วัดอะไร อ่าได้อ่ะงั้นฝากผลงานแฟนๆหน่อยว่าปีนี้จะเห็นอะไรงานของบาสบ้าง
ก็ปีนี้จะเห็นอ่าซีรีส์ อ่าผมผมจะถ่ายซีรีส์นะครับไม่ไม่แน่ใจว่าออนปีนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ่ายปีนี้แล้วก็จะเห็นเพลงครับผมของ D-City ครับ
อ่าโอเคค่ะ